หน้า 109 ตั้งแต่วคติจะอัตถิภิกขเวปุคโลอปปโตโอสารนังตันเจสังโฆโอสาเรติเป็นต้นไป ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ไม่ควรเรียกเข้าหมู่มีอยู่ ถ้าสงฆ์เรียกบุคคลนั้นเข้าหมู่ บางคนเรียกเข้าหมู่แล้วก็เป็นอันแล้วไป บางคนเป็นอันเรียกเข้าหมู่แล้วใช้ไม่ได้ เนื้อความแห่งพระบาลีนั้นจักมีแจ้งในอาคตสถานนั้นแลด้วยประการฉะนี้ หัตถชินนาทิวัตถุกถาจบ ในคำว่าอลัชชีนังนิสายะวสันตินี้ บทว่าอลัชชีนังเป็นฉัฏฐีวิภัตติใช้ในอรรถแห่งทุติยาวิภัตติความว่าภิกษุทั้งหลายพึ่งบุคคลผู้อลัชชีทั้งหลายอยู่คำว่ายาวภิกขุสภาคตังชานามิมีความว่าเราจะทราบความที่ภิกษุผู้ให้นิสัยเป็นผู้ถูกส่วนกับภิกษุทั้งหลายคือความเป็นผู้มีละอายเพียงไรเพราะเหตุนั้นภิกษุผู้ถึงฐานะใหม่แม้อันภิกษุไรๆกล่าวว่า ภิกษุเธอจงมาถือนิสัยดังนี้พึงพิจารณาข้อที่ภิกษุผู้ให้นิสัยเป็นผู้มีความละอาย 4-5 วันแล้วจึงค่อยถือนิสัยถ้าได้ฟังในสำนักแห่งภิกษุทั้งหลายว่าพระเถระเป็นลัชชีเป็นผู้ปรารถนาจะถือในวันที่ตนมาทีเดียว ฝ่ายพระเถระกล่าวว่าคุณจงรอก่อนคุณอยู่จักรู้ดังนี้แล้วตรวจดูอาจาระเสีย 2-3 วันแล้วจึงให้นิสัยการทำอย่างนี้ย่อมควร โดยปกติภิกษุผู้ไปสู่สถานที่เป็นที่ถือนิสัยต้องถือนิสัยในวันนั้นทีเดียวแม้วันเดียวก็คุ้มไม่ได้ ถ้าในปฐมยามอาจารย์ไม่มีโอกาสเมื่อไม่ได้โอกาสจะนอนด้วยผูกใจไว้ว่าเราจะถือในเวลาใกล้รุ่งถ้าอรุณขึ้นแล้วไม่รู้ไม่เป็นอาบัติแต่ถ้าไม่ทำความผูกใจว่าเราจะถือแล้วนอนเป็นทุกกฎในเวลาอรุณขึ้นภิกษุไปสู่สถานที่ไม่เคยไปปรารถนาจะค้าง 2-3 วันแล้วไปไม่ต้องถือนิสัยอยู่ก็ได้แต่เมื่อทำความอาลัยว่าเราจะค้าง7วันต้องถือนิสัยถ้าพระเถระพูดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยนิสัยสำหรับผู้ค้าง7วันเธอเป็นอันได้บริหารจำเดิมแต่การที่พระเถระห้ามไป บทว่านิสยกรณีโย